สวัสดีทุกคนนะคะ ทันข่าวเล่าเรื่องมาพบกับทุกคนเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมาฟังกันด่วนๆเลย ยืนยันแล้วนะคะ รัฐแจกเงินคนละ หนึ่งพัน วันที่ แปด มกราคมนี้ แจกทั่วประเทศกดเป็นเงินสดได้นะคะ ทันข่าวเล่าเรื่องก็เอามาเล่าเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเช่นเคยนะคะเงิน หนึ่งพัน บาทนี้คือเงินอะไรนะคะ เงิน หนึ่งพัน บาทนี้นะคะ คือเงินอะไรบ้างนะคะ เข้าบัญชีวันที่ แปด มกราคมนี้ทั่วประเทศแน่นอนนะคะ สำหรับเงินเบี้ยยังชีพในกลุ่มต่างๆนะคะ ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยจะได้เป็นขั้นบันไดอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ หกร้อย บาทไปจนถึง หนึ่งพัน บาท บางท่าน บางท่านก็รับที่อบต.นะคะ หรือว่าเทศบาลรับเป็นเงินสดนะคะ บางท่านก็เข้าบัญชี สำหรับใครที่เข้าบัญชีนะคะ ก็ทยอยเข้าบัญชีตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ เจ็ด แล้วนะคะ เงินอีกส่วนหนึ่งนะ ก็จะเป็นเงินของเด็กนะคะ เป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งเป็นเงินคนละส่วนกับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ เงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยจะเป็นเงินของประกันสังคม วันที่ แปด นี้เราจะได้ในส่วนของพม.นะคะ นั่นก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทนะคะ เงิน หกร้อย บาทนี้นะคะ จะเข้าบัญชีนะคะ ในคืนวันที่ เจ็ด นะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณตีหนึ่งเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จะทยอยโอนเข้าไปทีละธนาคารนะคะ ทยอยโอนไปจนถึงวันที่ แปด ทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นใครได้ตังค์แล้วก็มาแชร์กันไว้ได้นะคะ เงินอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของผู้พิการนะคะ แต่ว่าผู้พิการนี้ก็จะแยกออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มผู้พิการที่เป็นเด็กนะคะ มีบัตรผู้พิการนะคะ แล้วก็อายุไม่เกิน สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะคะ บางท่านได้รับเป็นเงินสด บางท่านได้รับเงินเข้าบัญชีนะคะ ก็วันที่ แปด นี้รอรับได้เลยค่ะ ทยอยเข้าบัญชีตั้งแต่คืนวันที่ เจ็ด เหมือนกันนะคะ เวลาตีหนึ่งเป็นต้นไปนะคะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นผู้พิการนะคะ ที่อายุเกิน สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีบัตรคนจนด้วยนะคะ แต่ว่าในวันที่ แปด เนี่ยก็จะได้ แปดร้อย ก่อนนะ บางคน ได้เป็นเงินสด บางคนได้เข้าบัญชีนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับกลุ่มอื่นๆ เข้าบัญชีก็จะทยอยเข้าตั้งแต่ เวลาประมาณตีหนึ่งของคืนวันที่ เจ็ด นะคะ ทยอยโอนไปเรื่อยๆ ส่วนอีก สองร้อย บาทที่จะเข้าบัตรคนจนนะคะ มีบัตรคนจนนะ จะเข้าบัตรคนจนก็ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง มกรานะคะ อีก สองร้อย บาทนะ ไปกดเป็นเงินสดได้นะคะ โดยเอาบัตรคนจนไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะคะ และก็กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มนี้ไม่ได้ หนึ่งพัน บาทนะคะ กลุ่มนี้จะได้ แปดร้อย บาท ก็คือผู้พิการที่มีแต่บัตรผู้พิการนะคะ ไม่มีบัตรคนจน ได้ แปดร้อย บาทนะคะ เข้าบัญชีก็เวลาก็จะเหมือนเหมือนกับกลุ่มอื่นนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ สองร้อย บาทที่เป็นเงินสดในบัตรคนจนเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งก็มีหลายกลุ่มนะคะ หลายหน่วยงานที่จะผลักดันให้จ่าย หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าเลยนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าก็ทางทันข่าวเล่าเรื่องก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังที่ทางช่อง ทันข่าวเล่าเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปข่าวที่มาเล่าแบบบ้านๆแบบนี้นะคะ ทันข่าวเล่าเรื่องก็ แล้วก็มีทั้งช่อง YouTube นะคะ อย่าลืมกดติดตามกันได้ทั้งสองช่องทางนะคะ ถ้าคลิปมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์นะคะ ไปให้ ทุกคนได้ฟังด้วยนะคะ เพราะว่าจะมาเล่ากันแบบภาษาบ้านๆนะคะ ที่ทันข่าวเล่าเรื่อง ขอบคุณที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามให้กันเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ